คำท้าสนามรบเราคือทุ่งหญ้าเป้าหมายคือก้าวไปข้างหน้าขอพวกเราจงร้องตะโกนว่า
ครับอันนี้นะฮะคือบรรยากาศของสนาม ทรูสเตเดียมก็หรือว่า ทรูแบงคอกนะครับ วันนี้เราจะมาดูทีม ทรูแบงคอกเจอกับนครปฐมนะครับ วันนี้ นำโดยน้องโอเว่นครับ วันนี้น้องโอเว่นจะพาไปดูฟุตบอล อันนี้แม่น้องโอเว่นครับ ของสนามทรูสเตเดียมครับ
ท่านใดที่นะครับเคยเห็นแล้วนะครับ
อันนี้นะครับจะเป็นบรรยากาศสนามของ
แต่ยังไม่เคยขึ้นไปสัมผัสบรรยากาศ
True Bangkok United นะครับ
บนรถนะครับที่เราได้นำ
อันนี้ชื่อน้องอะไรครับ
product และก็ผลิตภัณฑ์นะครับต่างๆที่เป็นสินค้าของที่ระลึกของสโมสร
มาเชียร์ทีมอะไรครับ วันนี้
มาจัดแสดงแล้วก็ให้ทุกท่านได้เลือกซื้อเลือกหานะครับ
แบงคอกเจอกับนครปฐม
เป็นเจ้าของกันแล้วนะครับ
คิดว่าวันนี้แบงคอกจะชนะหรือแพ้ครับ
ท่านใดที่ โอ้เห็นจอดนานแล้วครับมาเมื่อไหร่ก็เจอไปเยือนทีมไหนก็เจอจอดอยู่
ชนะกี่ลูกครับ
แต่ท่านเคยขึ้นไปสัมผัสบรรยากาศบนรถหรือยังครับ
แบงคอกชนะ
ผมบอกได้เลยครับว่าสุดยอดนะครับ
2-1นะครับเพื่อจะตามบุรีรัมย์ให้ทันนะครับ
กับการที่เรามีรถ mobile shop คันนี้นะครับไว้
อันนี้จะเป็นบรรยากาศทั่วๆไปนะครับ
support กองเชียร์ support ทีมนะครับไปในทุกที่ที่เรา
เราจะพาไปดู ช็อปของ True Bangkok ครับ
ไปชมไปเชียร์ทุกท่านสามารถเดินขึ้นไปเลือกชมสินค้านะครับ บนรถมีขนาดไหน
อันนี้คุณ
ข้างในสวยกว่านี้10
ชื่ออะไรครับ
เท่านะครับเรียนเชิญได้เลยขึ้นไปสัมผัสบรรยากาศกันแล้วก็ไปเลือกซื้อเลือกหาสินค้าของที่ระลึกสโมสรกันได้นะครับ
น้องโอเว่นจะพาไปดูช็อปของ True Bangkok นะครับ นี่นะครับช็อปของ True Bangkok ครับ
มีทั้งบนรถนะครับรวมถึงเต็นท์ที่อยู่บริเวณด้านข้างรถก็จอดให้นะครับดูแล
ถ้าท่านใดสนใจที่จะมาดูบอล True Bangkok นะครับ บรรยากาศครับมาที่
แฟนบอลของทั้ง
สนาม True Stadium ที่มหาลัยธรรมศาสตร์
กองเชียร์ของเราเองนะครับรวมไปถึงทีมเยือนนะครับ ก็สามารถแวะเวียนไปเลือกซื้อเลือกหาเลือกชมกันได้
ศูนย์รังสิตนะครับ นี่สามารถมาดู
รวมไปถึงนะครับวันนี้เราจะมีเสื้อในคอลเลคชันของ Chinese New Year Polo นะครับนำมาวางจัดจำหน่ายนะครับในราคา 690 บาทนะครับก็เป็นอีกหนึ่งสินค้าใหม่นะครับรวมไปถึง
อันนี้นะครับ True Bangkok United นะครับวันนี้
กระบองโรงเชียร์แข้งเทพของเราด้วยนะครับ
สามารถมาซื้อชุดได้นะครับ
เมื่อเรามาเชียร์ก็พร้อมจำหน่ายแล้วนะครับโซนแพลตินัมนะครับซึ่งก่อนดูบอลและช่วงพักครึ่งก็สามารถไปนั่งตากแอร์เย็นๆนะครับรอชมบรรยากาศเกมต่างๆได้นะครับที่ในโซนแพลตินัมนะครับจัดจำหน่ายในราคาพิเศษเพียง 350 บาทนะครับ
ราคาเท่าไหร่
ท่านใดที่ยังไม่เคยลองก็ต้องไปลองนะครับสำหรับสมาชิกตัวปีนั้นก็ในฤดูกาลนี้เรามีแพ็กเกจโกแพ็กเกจแพลตินัมนะครับก็จะได้รับส่วนลดสินค้าของเทพๆทันที 10%นะครับสำหรับท่านใดยังไม่ได้เป็นสมาชิกตัวปีก็เปิดลงทะเบียนให้กับสมาชิกใหม่นะครับรวมถึงขายสินค้า
ครับอันนี้เราจะพาขึ้นไปที่สนาม True Stadium นะครับ
ได้กับศึกนั้นด้วยสกอร์ 3-2 ค่ะ และในนัดล่าสุดนี้นะคะลงบุกไปชนะอุทัยธานี
ตามกันไปครับ True Stadium
FC 2-0 ทำให้ชนะแต้มในไทยลีกของเรานะคะแข่ง
เราจะมาเชียร์ Bangkok United นะครับ
17 นัดมี 36 คะแนนค่ะ
นำโดยน้องโอเว่นกับแม่น้องโอเว่นครับ
ตามหลังจ่าฝูงอย่างบุรีรัมย์ยูไนเต็ด
บรรยากาศจะเป็นยังไงครับมา ติดตามดูกันครับสนามทรูสเตเดียม บรรยากาศ น้องโอเว่นนำขึ้นไปเลยครับ
ตอนนี้นักบอลกำลังซ้อมกันอยู่ครับ
ตอนนี้นครปฐมตีเสมอเป็น 1-1 ครับ
ใช่สกอร์โอเว่นน่าจะเป็นจริงนั่นแหละ2-1โอเว่นทายไปว่า2-1
นี้ฝั่งทีมกองเชียร์แบงคอก ทำไงต่อครับ